เอาละครับอยู่กับผม JN OneFour นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Iker Casillas นะครับ ตำนานเรอัลมาดริดนะครับ วันนี้ผมชอบมากครับ ชอบจริงๆครับ ตอนเด็กๆนะครับ เล่น FIFA 3 วันนี้ต้องมีนะครับ ผู้รักษาประตูของผมครับ ส่วนสูง 185 นะครับ ถนัดเท้าซ้ายนะครับ ซ้าย 5 ขวา 3 นะครับ นี่ครับ ตัวแจกฟรีนะครับ stat 98 นี่ stat คร่าวๆนะครับ การตอบสนองนะครับปฏิกิริยาถือว่าดีเลยนะครับ อ่านเกมดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนพลังแฝงนะครับ ไม่มีขว้างไกลนะครับ นี่คือข้อเสียนะครับ ส่วนสูงแล้วก็ขว้างไกลคือข้อเสียนะครับ ก็ไปดูไฮไลท์ครับว่าจะเซฟขนาดไหน หรือว่าจะรั่วไหมนะครับ ไปดูกันเลยครับ เลเอาหลุดเดี่ยวมาครับเลเอาว่าไงปั่นลูกนี้อ่านเกมได้ดีครับ ลูกนี้เกคาซิยัสยังอ่านได้ดีครับ มาที่เลเอาอีกแล้วครับบอลลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้โหยังปัดไม่ได้ครับอีเกคาซิยัส สวยๆครับลูกนี้ การเซฟเปิดมาลูกนี้ยังมงสกัดไม่ได้ครับเคลียร์ยังไม่ขาดลูกนี้กุกขิกยังไง โอ้เซ็กซี่โอ้โหยังติดครับ ลูกนี้วีเอล่ายิง ยังเซฟครับโอ้โห อีเกคาซิยัส มาลูกเตะมุมลูกนี้กุนลีดเปิดมา ลูกนี้เคลียร์บอลครับเจมมาที่โอ้โหโดนคาเซมิโร่ตัดบอลไว้ได้ลูกนี้ล็อกยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห คาซิยัสบอกเซฟจนเมื่อยครับลูกนี้เข้าไปเลยครับ มาที่จังหวะนี้กันบ้างไลการ์ดลูกนี้ปั่น โอ้โห โอ้โห นึกว่าจะ ตะคุบบอลไว้ได้นะครับ ดูครับ ไลการ์ดปั่นด้วยซ้ายโอ้โห สามเหลี่ยมครับลูกนี้ ซ้ำเข้าไปครับลูกนี้น่าเสียดายครับ มาที่เดียวเปโรปั่นเรียบร้อยครับลูกปั่น น่าจะข้อเสียประตูทุกคนครับลูกถ้าโดนลูกปั่นนี่หายเลยนะครับ ดูครับดูอีกครั้ง โอ้โหสกัดไม่เคลียร์นะครับแล้วก็ลูกนี้ปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ หลุดมาอีกแล้วนี้โอ้โหโดนยิงยัดแล้วมุลเลอร์ วาซิเซ่ครับเยี่ยยัด มาลูกนี้ โอ้โหออกตัดบอลได้ดีครับเยี่ยยัด นี่ครับการขว้างก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับไม่มี คุณสมบัติขว้างไกลนะครับ skill ขว้างไกลแล้วก็เปิดมาลูกนี้ โอ้โหออกมาวิ่ง โดนบอลนี่คือข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือตัวเล็กไปหน่อยครับถ้าสูงกว่านี้น่าจะ ถึงบอลนะครับถึงบอลแต่ว่าการออกมาตัด มีเรื่อยๆนะครับ ผมชอบนะครับ ถ้าเปิดมาแล้วออกมาตัดแบบนี้นะครับ แต่ว่าลูกนี้เข้านะครับ ส่วนสูงเล็กไปหน่อยครับ ลูกนี้ ปั่นนี่ครับลูกปั่นก็ ให้เขาไปเถอะครับ ลูกปั่น ฟรีคิกลูกนี้ยังเซฟไม่ได้ครับ ปัดไม่ได้ครับ มาครับกุลลิต นี่ครับชอบออกมาตัดบอลแบบนี้นะครับ ทำได้ดีนะครับ ลูกนี้ <laughs> ปล่อยไกลครับ โอ้โห มือผมลั่นนะครับลูกนี้ <laughs> เกือบโดนนะครับ เนี่ยครับจะเห็นลูก ออกมาตัดแบบนี้นะครับ ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าส่วนสูงนี่ หรือว่า AI ดีกว่านี้นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ มาที่คุณเย็ด ลูกเขา นี่ครับ ลูกนี้ก็สบายครับ ปิดมุม เปิดมุมมาลูกนี้ นี่ยังเซฟไม่ได้ครับ แล้วก็ขว้าง นี่ครับไม่ค่อยไกลนะครับ ไม่ค่อยไกล ลูกนี้ยังไง โอ้โห ทำไมเซฟไม่ได้ครับลูกนี้ โอ้โห เงืดเลยครับ เงืดแหงครับลูกนี้ ดูครับ นี่ครับยิงแบบนี้ โอ้โห นึกว่าจะเซฟได้ครับ โอ้โห แปลกๆนะครับ แล้วก็ลูกนี้ครับนี่ครับเรื่องส่วนสูงนะครับ โอ้โห โดนฟรีคิกกุนโดกันไปเรียบร้อยเลยครับ จังครับจัง ดูครับ ดูครับ อย่างโค้งครับลูกนี้ กุนโดกัน มาที่วันนี้ครับ คาร์ลอส อัลเบโตนี่ครับ ชอบตัดแบบนี้ครับ ดีครับ ถือว่าดีครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Iker Casillas ครับ ผู้รักษาประตูรีวิวไม่เป็นจริงๆครับ ไม่รู้จะรีวิวแบบไหนนะครับ ก็เต็ม10ผมให้7ครับ ให้7เลยครับหัก พลังแฝงครับ ไม่มีขว้างไกล แล้วก็ ส่วนสูงตัวเล็กนะครับ หักออกเลยครับ เหลือแค่7นะครับ Iker Casillas แต่ว่าในชีวิตจริงผมให้ที่1ครับ คนนี้ครับ โคตรเหนียวนะครับ แต่ว่าในเกมเป็น ตัวเล็กนะครับ เพราะว่า ในเกมเขา นิยมปั่นกันนะครับ ก็จะโดดไม่ถึงนะครับ แต่ว่าถ้าลูกมหัศจรรย์เนี่ยเซฟได้เฉยนะครับ Iker Casillas ครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมรีวิวนักเตะคนไหนก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ จะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ ว่างพอดีนะครับช่วงนี้ ก็มีเรียนบ้างก็ หาเวลาจะทำให้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ